สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออโต้อัปเดตวันนี้เราจะพาไปรู้จักกับรถจักรยานยนต์ยอดนิยมในอดีตอย่าง Honda CD100 รุ่นที่คนไทยหลายๆคนรู้จักดีพร้อมเรื่องราวประวัติที่มาที่ไปการใช้งานจริงรีวิวเครื่องยนต์ข้อดีข้อเสียและที่สำคัญคือเรื่องราคาซื้อมาขายไปในปัจจุบันครับ ก่อนอื่นต้องบอกเลยครับว่า Honda CD100 เป็นหนึ่งในรุ่นรถที่ครองใจคนไทยอย่างยาวนานเริ่มเปิดตัวในตลาดปีพ.ศ. 0.2527 ในช่วงเวลานั้นต้องถือว่าเป็นรถที่ราคาดี คุณภาพสูงและประหยัดน้ำมันตอบโจทย์ผู้ใช้ทั่วไปได้เป็นอย่างดี ตัวรถมีเอกลักษณ์งามเรียบง่ายไม่หวือหวาแต่ดูคลาสสิกมีสไตล์ สเปครถเบื้องต้นของ Honda CD100 มีเครื่องยนต์แบบ 4 จังหวะสูบเดี่ยวระบายความร้อนด้วยอากาศความจุกระบอกสูบประมาณ 100 ซีซีให้กำลังพอเหมาะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ระบบจุดระเบิดแบบคอยจุดระเบิดด้วยแบตเตอรี่คอย BAU หรือบางรุ่นเป็น CDI แล้วแต่ปีที่ผลิตช่วงล่างด้านหน้ามีเทเลสโคปิกด้านหลังเป็นแผงสปริงคู่ระบบเบรกหน้าเป็นดรัมขนาดพอสมควรขณะที่เบรกหลังเป็นดรัมเช่นกัน ถือว่ามั่นใจได้ในการใช้งานทั่วไป ตัวถังของ CD100 ออกแบบมาให้เรียบง่ายถอดความเป็นเรโทรตอบโจทย์คนรักรถคลาสสิกยามจอดเฉยๆดูเหมือนว่ารถยังมีชีวิตชีวาเส้นสายที่ไม่หวือหวาช่วยให้การขับขี่แบบสบายๆไม่รู้สึกเกร็งขนาดตัวรถกระทัดรัดไม่เทอะทะพนักพิงเบาะคนซ้อนยังมีดีเทลโค้งมนสวยงามพักจากการขับขี่ทำให้รู้สึกผ่อนคลายขึ้น สำหรับการขับขี่จริงรถรุ่นนี้ให้ความรู้สึกสบายไม่ตึงหรือแข็งเกินไปการทรงตัวในโค้งถือว่าทำได้ดีแม้ไม่มีระบบช่วยเหลือทันสมัยอย่าง ABS หรือระบบกันสะเทือนแบบโมโนโชค ลงทางขรุขระก็ยังทำได้อย่างนุ่มนวล มาพูดถึงความประหยัดน้ำมันกันบ้าง ในยุคนั้น Honda CD100 ขับใช้งานทั่วไปสามารถทำอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันได้ราว 50-60 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ถือว่าประหยัดมากสำหรับรถเครื่องยนต์ 100 ซีซี ซึ่งในปัจจุบันรถพิกัดใกล้เคียงก็ยังหาเกียรตินี้กันยาก ในด้านการซ่อมบำรุงก็ง่ายดายมากเนื่องจากเป็นรถระบบเครื่องยนต์เรียบง่าย พื้นที่ว่างในการดูแลรักษาง่ายต่อการเข้าถึง ที่สำคัญอะไหล่หาง่ายมากไม่ว่าจะเป็นหัวเทียนกรองอากาศสายพานหน้าเลื่อยเหล็กแผ่นกันร้อนถือว่าเป็นรถที่เหมาะกับช่างร้านทั่วไปและมือใหม่หัดซ่อม แต่ก็ยังมีข้อจำกัดบ้างเช่นการเร่งแซงอาจล่าช้ากว่าเมื่อเทียบกับรถรุ่นใหม่ในพิกัดเดียวกันเพราะเครื่องยนต์ออกแบบมาให้ใช้งานได้รอบกลางไม่เหมาะกับการลากรอบสูงนานๆทำให้ถนนในบางช่วงอาจต้องอาศัยเทคนิคช่วย เช่นการกดโซนปรับสายพานหรือเพิ่มระบบคาบูเรชั่น อีกเรื่องคือเบาะคนซ้อนไม่มีมือจับให้ ต้องใช้ท่าเกาะจับเอาเองอาจไม่สะดวกเมื่อเดินทางไกลแต่ก็แลกมาด้วยน้ำหนักรถเบาทำให้การพกพาคนซ้อนไม่หนักเกินไปนัก ทีนี้เราก็มาเข้าสู่เรื่องราคากันบ้างครับอยากรู้ไหมว่าในปีพ.ศ. 0.2542 ถึงพ.ศ. 0.2545 หรือช่วงประมาณปีค.
ศ. 0.1999-2002 ราคาตลาดของ Honda CD100 ประมาณเท่าไหร่ ในปี 1999 ถึง 2000 หรือพ.ศ. 0.2542-2543 ราคาใหม่จากศูนย์ในไทยต่อกราว 19,900 ถึง 21,900 บาทขึ้นอยู่กับสียางและโปรโมชั่นในแต่ละจังหวัด ปลายปี 2000 ถึง 2002 หรือพ.ศ. 0.2544-2545 เริ่มมีรถระบบ CDI เข้ามาขายราคาใหม่ตามศูนย์ปรับขึ้นเป็นช่วง 22,900 ถึง 24,900 บาท ราคามือสองในช่วงเวลานั้นเฉลี่ยอยู่ที่ 13,000 ถึง 18,000 บาทแล้วแต่สภาพการใช้งานระยะวิ่งของแต่งหรือแก้เครื่องใหม่ ราคาของแต่ละปีอาจต่างกันเล็กน้อยตามจัดหาอะไหล่และโปรโมชั่นกับศูนย์บริการในพื้นที่ต่างจังหวัด ยิ่งถ้าเป็นรุ่นพิเศษอย่างสีทูโทน หรือมีโลโก้หุ้มสีใหม่ราคาอาจพุ่งขึ้นไปอีก 1,000 ถึง 2,000 บาทครับ หากย้อนกลับมาดูในปัจจุบันในปีพ.ศ. 0.2568 ค.ศ. 0.2025 ต้องถือว่า CD100 กลายเป็นรถคลาสสิกสะสมบางคันยังสภาพสมบูรณ์ราคาตลาดมือสองดีดตัวไปสูงถึง 25,000 ถึง 35,000 บาทหรือมากกว่านั้นหากมีเอกสารครบคู่มือเดียวกับวันขายใหม่หรือมีการ modify สวยงามเกินคนทั่วไป แต่ถ้าเป็นรถที่ใช้งานจริงมีรอยขีดข่วนมีการเปลี่ยนอะไหล่เองราคามือสองที่หมุนเวียนกันอยู่ในกลุ่มช่างหรือมือสองก็จะอยู่ที่ 12,000 ถึง 20,000 บาทโดยขึ้นอยู่กับสภาพเครื่องระบบไฟความสมบูรณ์ของโครงรถและงานสี จากข้อมูลช่วงปี 2000 หรือก่อนหน้านั้นแม้จะไม่ได้ตรงกับราคาปัจจุบัน แต่แสดงให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของมูลค่ารถจากราคาใหม่ของศูนย์สู่ตลาดปีถัดมาและภาพสะท้อนมูลค่าของรถคลาสสิกในปัจจุบัน ประสบการณ์จริงของผู้ใช้ Honda CD100 ก็มีมาให้ฟังมากมายหลายคนเล่าในฟอรัมและกลุ่มออนไลน์ว่า CD100 ช่วยให้พวกเขารอดพ้นจากวิกฤตค่าใช้จ่ายในช่วงเศรษฐกิจฝืดข้อในยุคนั้น เช่นหนึ่งในคอมเมนต์กล่าวไว้ว่า มากกว่าขี่ CD100 พาไปทำงานทุกวันประหยัดน้ำมันมาก มือสองก็ตามตลาดง่ายไม่ต้องหาอะไหล่นาน ขณะอีกคนเล่าว่า มากกว่าหัวฉีดเปลี่ยนไปโม CDI แล้วคือความเปลี่ยนแปลงจนตอนนั้นรู้สึกว่าสนุกกับการขี่มากขึ้น เรื่องพวกนี้แสดงให้เห็นว่า CD100 ไม่ใช่แค่รถผ่านวันแต่มันผ่านชีวิตผ่านเรื่องราวของคนไทยมาอย่างยาวนานจริงๆครับ ขีดขีดขีดสรุปจุดเด่นของ Honda CD100 100 1. ประหยัดน้ำมันมากราว 50-60 กิโลเมตร ลิตร 2. อะไหล่หาง่ายเหมาะกับทุกช่าง 3. ดูแลง่ายเครื่องยนต์เรียบซ่อมง่าย 4. รูปลักษณ์คลาสสิกไม่ล้าสมัย 5. ราคามือสองปรับตัวสูงในปัจจุบันกลายเป็นรถสะสม ข้อจำกัด กำลังเครื่องไม่แรงเหมาะกับใช้งานในเมืองเป็นหลัก ไม่มีระบบช่วยเหลือทันสมัย เบาะคนซ้อนอาจไม่สะดวก ดรัมเบรกอาจต้องเพิ่มประสิทธิภาพหากใช้งานหน ช่องออโต้อัปเดตของเรานี่แหละครับก็จะพาเพื่อนๆไปชมรถรุ่นนี้ในหลายมุมไม่ว่าจะวิธีดูแลขั้นพื้นฐานเทคนิค modify เล็กๆน้อยๆรีวิวการขี่จริงหรือแม้กระทั่งเปรียบเทียบกับรุ่นที่ใกล้เคียงกัน ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดติดตามกดถูกใจและกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับพร้อมแชร์ประสบการณ์ของเพื่อนๆเกี่ยวกับ CD100 ที่เคยใช้ผ่านมาด้วยครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วพบกันใหม่ครับบ๊ายบายครับ